ไปก่อนนะ กันนะ ไป นะ เข้าลงไปนี่
คุณตาคะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
อ๋อเอาตามสบายหลาน นั่งได้เลย กลุ้มใจเรื่องอะไรหลาน
เปล่าค่ะ
อย่าปฏิเสธตาเลยตารู้นะว่ามีเรื่องกลุ้มใจอยู่ ถ้ามีเรื่องอะไรก็เล่าให้ตาฟังได้นะเผื่อตาพอจะช่วยได้
คุณตาอยากฟังจริงๆเหรอคะ
อยากฟังอยากฟังเล่าให้ตาฟังได้เลย
หนูจะเล่าให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
นี่หรี่เสียงทีวีหน่อยลูกเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขา
แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ย ใจคงขาดวิว
เน่ได้ยินเสียงที่แม่พูดไหมลูกหรี่เสียงทีวีลงหน่อย
หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนแหละดี
แม่บอกให้หรี่เสียงทีวีลงไม่ได้ยินหรือไง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
อ๋อ ทีวีไม่ดูนี่เปิดทิ้งไว้ทำไมรู้ไหมนี่มันเปลืองไฟเท่าไหร่
ไม่รอ เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ลุกไปปิดเดี๋ยวนี้จะลุกหรือไม่ลุก
1 2แม่ก็ปิดเองสิคะหนูไม่ว่าง
กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
จะลุกหรือไม่ลุก
แม่ไม่รักหนูแม่ชอบบังคับหนูหนูเกลียดแม่
หนูไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน จึงเดินเข้ามาในสวนสาธารณะแห่งนี้ล่ะค่ะคุณตา คุณตาว่าหนูทำถูกหรือทำผิดคะ
ตาไม่ตอบหรอกนะว่าหนูทำถูกหรือทำผิด แต่เท่าที่ รู้ก็ไม่มีแม่คนไหนที่ไม่หวังดีต่อลูกนะ
แค่หนูเล่นเกมเปิดทีวีทิ้งไว้ ทำไมแม่ต้องถือเป็นเรื่องใหญ่ด้วยล่ะคะ ทำไมต้องบังคับให้หนูทำนั่นทำนี่ด้วยล่ะคะ
ฟังนะหลานเอ้ย ไอ้เรื่องที่หนูเล่นกงเล่นเกมอะไรนะ มันไม่ผิดหรอกขอให้เราเล่นให้เป็นเวลา อย่าเล่นจนเสียเวลาไปทำอย่างอื่น แล้วเรื่องที่หนูเล่นเกม เปิดทีวีไว้บ้างเปิดพัดลมไว้เปิดไฟทิ้งไว้นี่ เคยถามคุณแม่บ้างไหมว่าแต่ละเดือน คุณแม่ต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ แม่เราคงอยากจะสอนให้เรารู้ว่า เกี่ยวกับการใช้พลังงาน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะว่าตอนนี้โลกของเรากำลังต้องการให้ เราทุกคนนี่ช่วยการที่ช่วยโลกนี่ก็มีหลายวิธี ก็แค่ง่ายๆคือ เราแค่ปิดไฟดวงที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็ปิดทีวีเมื่อเราไม่ต้องการจะดูแค่นี้ก็ช่วยโลกได้แล้ว หากเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ตั้งแต่วันนี้ อีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าไม่ทราบว่า โลกเราจะเป็นยังไง
แม่คะ หนูขอโทษ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา
เนมาช่วยแม่ปลูกต้นไม้หน่อยลูก
ค่ะแม่
ก็บินมาสู่รัง
วันนี้มาแปลกแฮะ
คุณตาคะขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
อ้าวหลาน ตามสบายเลย เป็นไงหลาน สบายดีไหม
หนูขอขอบคุณคุณตามากเลยนะคะ ที่ช่วยชี้แนะ สิ่งดีๆให้กับหนูในวันนั้น ถ้าไม่ได้คุณตาหนูคงมีนิสัยแย่ๆมากเลยค่ะ
หลานเอ้ยจำไว้นะ ความสุขของคนคนหนึ่งน่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งอำนวยความสะดวกสบายใดๆ มันขึ้นอยู่ที่หัวใจของเรานี่เองนะ
ค่ะ คุณตา หนูจะจำไว้ คุณตาว่านกพวกนั้นจะมีความสุขเหมือนเราไหมคะ
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。